ถือว่าเป็นนักแสดงสาวสวยมากฝีมือที่ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดหมื่นล้านสำหรับจอยรินลณีแถมยังขวัญใจของผู้หญิงยุคใหม่ หลายๆ คนที่ตอนนี้มีอายุครบ 46 ปีแล้ว แต่ก็มักจะถูกถามถึงเรื่องความโสด หรือทำไมยังไม่แต่งงานมีครอบครัวเสียที ล่าสุดในรายการตีท้ายครัวเข้าไปถึงห้องนอน เปิดบ้านจอยรินลณีพาชมสวนผักผลไม้ในบ้านตอนหนึ่งถามถึงเรื่องราวความรัก ถามว่าที่ผ่านมาคบแต่คนในวงการเคยมีคนขอแต่งงานไหม จอยยอมรับว่ามีแต่ไม่ได้มีภาพว่าอยากแต่งงาน เป็นคนไม่ได้อยากแต่งงาน เราอาจมีสเปซของเราบางอย่างสมมติเป็นแฟนกัน เราอาจจะไม่อยากบอกว่าไม่ชอบสิ่งนี้ แต่เขาไม่ใช่มันก็รู้สึกว่าไม่ใช่ไม่มีการปรับจูนอะไรเท่าไหร่ รู้สึกเราคิดผิดหรือเปล่า พอผ่านมาอายุเท่านี้ เริ่มมีคำถามเรายังไม่รู้จักเลยเขาอาจจะดี แต่เราก็แบบเธอเป็นใครฉันไม่รู้จักเธอฉันไม่คุย ถามว่าที่คบมาบอกเลิกก่อนเหรอจอยกล่าวว่า สมมติเป็นคนที่คบแล้วเรารู้สึกทะเลาะกันไม่ happy เราก็จะบอกเลย ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรว่าต้องมีคู่ สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องมีครอบครัวเรา happy แบบไหนก็แบบนั้นคนมีครอบครัวคนมีลูก หรือว่าการอยู่คนเดียวมีความทุกข์ความสุขที่แตกต่างกันปอณัฐวุฒิพิธีกรพูดถึงจอยด้วยว่า เคยร่วมงานกันจอยเป็นเพื่อนที่น่ารักแต่น่าจะเป็นแฟนที่ยากเหมือนกัน จอยบอกเลยว่าประโยคนั้น แม่จอยพูด แม่จอยพูดเหมือนพี่ปอไปเลย อาจเป็นความคาดหวัง เพื่อนเราไม่คาดหวัง แต่เป็นแฟนเราอาจคาดหวังเยอะขึ้น เพราะเรารักเขามากๆเราคาดหวังกับเขาเยอะจนเกินไป อันนี้พอผ่านเวลามาเราคิดได้ เมื่อก่อนคิดไม่ได้